ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Fin Warrior โลกที่ทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อเป็นนักรบทางการเงิน เมื่อผู้เล่นทุกคนคือผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นนักลงทุน ต้องเข้าสู่การผจญภัยในดินแดนทางการเงิน เมืองที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเสี่ยงที่ท้าทาย ผู้เล่นจะต้องเลือกลงทุนในหุ้นกองทุนร่วม ทองคำและเครื่องมือทางการเงินต่างๆ พร้อมทั้งบริหารความเสี่ยงด้วยประกัน ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและเหตุการณ์ฉุกเฉินในชีวิตของเรา
อุปกรณ์ของเกมนี้ก็จะมี กระดานวัฏจักรเศรษฐกิจ ตัวเดินนักรบ ลูกเต๋า การ์ดหุ้น ห้า อุตสาหกรรม การ์ดกองทุนรวม สาม ประเภท การ์ดเงินฝากธนาคาร การ์ดสลากออมทรัพย์ การ์ดทองคำ และสุดท้ายการ์ดประกันสุขภาพ การ์ดเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ การ์ดเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ธนบัตร และใบบันทึกคะแนนเป็นอย่างสุดท้าย การจัดเตรียมเกม อันดับแรกเลย จะต้องนำกระดานวัฏจักรมาวางเรียงต่อกันตามลำดับดังนี้ หนึ่ง คือวางกระดานระยะฟื้นตัว จากนั้นวางกระดานระยะเฟื่องฟู แล้ววางกระดานระยะถดถอย และสุดท้ายวางกระดานระยะตกต่ำ โดยเราสามารถเลือกวางด้าน A หรือด้าน B ก็ได้ พอเราวางกระดานเรียบร้อยแล้ว ให้เราทอยลูกเต๋าเพื่อวางตัวนักรบในเครื่องหมายวงกลมเหนือช่องราคา หากทอยได้เลขหนึ่งให้วางตัวเดินที่ระยะฟื้นตัว หากทอยได้เลขสองให้วางตัวเดินที่ระยะฟื้นฟู และหากทอยได้เลขสามให้วางตัวเดินที่ระยะถดถอย พอเราทอยลูกเต๋าและวางตัวเดินนักรบเรียบร้อยแล้ว ให้แจกเงินผู้เล่นคนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยเราจะแบ่งเงินเป็นธนบัตรฉบับ ห้าพัน บาท หนึ่ง ใบ และฉบับ หนึ่งพัน บาท ห้า ใบ จากนั้นอย่างสุดท้ายให้เราสับการ์ดสินทรัพย์ การ์ดเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ และการ์ดเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน คว่ำแยกไว้แต่ละกองด้านบนของกระดานวัฏจักรได้เลย เป้าหมายของเกมนี้คือ ให้ผู้เล่นมีความมั่งคั่งให้มากที่สุด คนที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปเลยในเกมนี้ วิธีการเล่น วิธีการเล่นจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเลือกสินทรัพย์เข้าพอร์ต โดยเราจะต้องแจกการ์ดสินทรัพย์ให้กับผู้เล่นคนละห้าใบ ผู้เล่นเลือกการ์ดสินทรัพย์หนึ่งใบที่ต้องการเก็บไว้แล้วคว่ำลงตรงหน้าของตนเอง ผู้เล่นทุกคนเปิดการ์ดที่เลือกไว้พร้อมกัน แล้วส่งการ์ดสินทรัพย์ในมือที่ไม่ได้เลือกทั้งหมดให้กับผู้เล่นทางซ้ายมือ จากนั้นเราจะทำการวนเลือก แล้วทำตามขั้นตอนที่พูดมา จนกว่าจะเหลือการ์ดในมือสองใบ ให้เลือกหนึ่งใบแล้วทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ขั้นตอนที่สองคือการปรับวัฏจักรเศรษฐกิจและเปิดการ์ดเหตุการณ์ อันดับแรกให้ผู้เล่นหนึ่งคนที่เป็นตัวแทนทอยลูกเต๋าวัฏจักร จากนั้นเดินตัวนักรบตามจำนวนก้าวที่ขึ้นหน้าเต๋า หากนักรบเดินถึงระยะช่องตกต่ำสองให้วนกลับมาเริ่มต้นที่ระยะฟื้นตัวช่องที่หนึ่งใหม่ กรณีที่มีหน้าเต๋าดอกจันให้เปิดการ์ดเศรษฐกิจหนึ่งใบ แล้วเปิดการ์ดเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันทุกรอบที่เปลี่ยนวัฏจักรเศรษฐกิจ มาถึงขั้นตอนที่สาม รับผลตอบแทน ผู้เล่นทุกคนจะต้องบันทึกผลตอบแทนลงในกระดานบันทึกคะแนน โดยจะคำนวณจาก หนึ่ง คือ คำนวณผลตอบแทนตามกระดานวัฏจักรในตำแหน่งที่นักรบยืนอยู่ สอง คำนวณผลตอบแทนจากการ์ดเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจ ถ้ามี และคำนวณจากการ์ดเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันที่จะเปิดทุกครั้ง หลังจากการเปลี่ยนวัฏจักร จากนั้นให้ผู้เล่นทุกคนรับเงินจากกองกลางตามจำนวนผลตอบแทนที่ได้รับ หรือจ่ายเงินคืนกองกลางหากได้รับผลขาดทุน ในกรณีที่ผู้เล่นมีเงินไม่เพียงพอสำหรับการจ่ายผลขาดทุน สามารถกู้ยืมเงินจากธนาคารได้โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือกู้ยืมเงินได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น สอง ชำระดอกเบี้ย สองพัน จากยอดกู้ หนึ่งหมื่น ทุกรอบในขั้นตอนที่สาม สาม หากต้องการปิดหนี้สามารถปิดหนี้ได้เลยในขั้นตอนที่สาม แต่จะต้องชำระยอดเงินกู้บวกกับดอกเบี้ย สี่ หากกู้เต็ม ห้าหมื่น แล้วมีเงินไม่เพียงพอ ผู้เล่นคนนั้นจะล้มละลายในทันที มาถึงขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ จัดพอร์ตการลงทุนใหม่ โดยขั้นตอนนี้จะให้ผู้เล่นเลือกเก็บการ์ดสินทรัพย์ในแต่ละรอบไว้เป็นพอร์ตการลงทุนตั้งต้นสำหรับรอบต่อไป โดยรอบแรก ผู้เล่นจะเลือกเก็บการ์ดทรัพย์สินได้หนึ่งใบ รอบที่สองจะเลือกเก็บได้สองใบ รอบที่สามจะเลือกเก็บได้สามใบ รอบที่สี่จะเลือกเก็บได้สี่ใบ รอบที่ห้าก็จะเลือกเก็บได้ห้าใบ รอบที่หกก็จะเลือกเก็บได้หกใบ และรอบที่เจ็ดผู้เล่นจะเลือกเก็บการ์ดทรัพย์สินไว้ได้เจ็ดใบ และไม่สามารถเลือกเก็บการ์ดประกันไว้สำหรับรอบต่อไปได้ เพราะประกันจะต้องทำปีต่อปี เกมนี้จะจบก็ต่อเมื่อเล่นครบทั้งหมดแปดรอบแล้ว จากนั้นให้ผู้เล่นแต่ละคนนับเงินที่มีในมือทั้งหมด ลบด้วยหนี้สินและดอกเบี้ยคงค้าง ผู้เล่นที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะไปเลยของเกมนี้ วิธีการคิดผลตอบแทนสินทรัพย์แต่ละประเภท เงินฝากธนาคารจะได้รับผลตอบแทนรอบละ หนึ่งพัน สลากออมทรัพย์ได้รับผลตอบแทนเมื่อถูกรางวัล โดยได้รับผลตอบแทน หนึ่งหมื่น และในรอบที่แปด ผู้เล่นที่มีสลากออมทรัพย์จะได้รับเพิ่มคนละ หนึ่งพัน ต่อการสลากออมทรัพย์ หนึ่งใบ หุ้น กองทุน และทองคำ ได้รับผลตอบแทนตามกระดานวัฏจักรเลย ส่วนประกันสุขภาพไม่ได้รับผลตอบแทน แต่จะใช้สำหรับการโอนย้ายความเสี่ยงเวลาที่เราเกิดการเจ็บป่วย โหมดพิเศษ สามพลังทวี เพิ่มค่าการออม โดยโหมดนี้จะเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการสร้างความเข้าใจการสร้างวินัยในการออมอย่างต่อเนื่อง โดยมีกติกาเพิ่มเติมเฉพาะโหมดพิเศษดังนี้ ในขั้นตอนที่สี่ การจัดพอร์ตการลงทุน ให้ผู้เล่นคว่ำการ์ดที่ต้องการออมอย่างต่อเนื่องได้รอบละหนึ่งใบ พร้อมทั้งใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ที่ใบบันทึกคะแนนของช่องสินทรัพย์นั้น และในขั้นตอนที่สาม การได้รับผลตอบแทนนั้น รอบถัดไปให้ผู้เล่นคำนวณผลตอบแทนตามราคาปัจจุบันของสินทรัพย์ที่ต้องการออมต่อเนื่อง แต่ผู้เล่นที่สามารถทยอยสะสมสินทรัพย์ชนิดเดียวกันจนครบสามใบแล้ว จะได้รับเงินพิเศษ เก้าพัน บาทเลย หากเล่นบทนี้ควรลดจำนวนการเล่นทั้งหมดเหลือเพียงแค่ห้ารอบเพื่อความเหมาะสม